อ่าทุกคน อี พี ที่สองนะคะทุกคน อี พี ที่สองนะคะเล่ากันต่อเลยนะคะว่าเรื่องราวของปู่คำตาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะทุกคนนะคะเรื่องราวของปู่คำตานะคะทุกคนนะคะอ่าต่อด้วย อี พี สองนะคะทุกคนนะคะต่อด้วย อี พี สองนะคะปู่คำตาทองสีเหลืองคือใครนะคะทุกคนนะคะปู่คำตาทองสีเหลืองเป็นเครือญาติของแฟนบังออนเองนะคะทุกคนนะคะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวแล้วก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็เกี่ยวกับตำนานนะคะของปู่คำตาทองสีเหลืองนะคะปู่คำตาทองสีเหลืองนี้นะคะทุกคนนะคะเดิมทีนะคะอยู่ที่นะคะวัดสิริสุโธนะคะหรือว่าคำชะโนดนะคะทุกคนนะคะปู่คำตาทองสีเหลืองนี้นะคะมาจากไหนนะคะทุกคนนะคะเป็นชายงามนะคะเป็นชายงามแห่งบ้านดุงนะคะทุกคนบ้านดุงหรือว่าบ้านตาดนะคะทุกคนนะคะ ปู่คำตาทองสีเหลืองนะคะทุกคนนะคะเป็นลูกบุญธรรมนะคะของปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะทุกคนนะคะแล้วก็นะคะเป็น อี พี สองนะคะเริ่มเลยนะคะว่า อี พี สองจะกล่าวว่ายังไงนะคะแล้วก็นะคะอ่าปู่คำตาทองสีเหลืองญาติพี่น้องเห็นผิดปกติท่าทางไม่ดีนะคะกว่าจะว่าเป็นอันตรายนะคะจึงรีบนะคะวิ่งตามนายคำตาไปนะคะทุกคนนะคะพอไปถึงอ่าถึงนายตัวนายคำตาอ่าก็เขียนฉันนะคะลากนายคำตากลับมาที่บ้านนะคะทุกคนนายคำตาหรือว่าปู่คำตาทองสีเหลืองนะคะแต่ในขณะนั้นนะคะนายคำตานะคะก็อยู่ในภวังค์นะคะทุกคนอยู่ในภวังค์นะคะไม่รู้สึกตัวถึงแม้ว่าญาติพี่ๆน้องๆนะคะจะเรียกยังไงก็ตามนะคะอย่างไรก็ตามนายคำตาก็ไม่ยอมฟื้นคืนนะคะทุกคนนะคะสตินะคะขึ้นมานะคะทุกคนจนสักพักนะคะใหญ่ๆนายคำตากลับก็นะคะหลับไม่มีสติหลายชั่วโมงนะคะทุกคนนะคะและฝันว่านะคะมีสาวมาชวนให้เข้าไปในหมู่บ้านนะคะแห่งหนึ่งนะคะแต่เป็นหมู่บ้านนั้นนะคะกำลังจัดนะคะพิธีแต่งงานนะคะทุกคนพิธีแต่งงานอยู่นะคะแต่ที่แปลกที่สุดนะคะชาวบ้านก็เขาก็นั่นเองนะคะทุกคนแต่งตัว ในขณะที่นายคำตาจะเข้าไปพิธีสู่ขวัญนั่นเองนะคะเขาก็ตื่นขึ้นสติจนเวลาต่อมานะคะนายคำตาทองสีเหลืองหรือว่าปู่คำตาทองสีเหลืองนะคะอายุได้ยี่สิบปีนะคะทุกคนนะคะนายคำตาก็ด้วยบวชนะคะได้บวชนะคะพอบวชนะคะแล้วนะคะเรื่องประหลาดนะคะก็เกิดขึ้นนะคะทุกคนเรื่องประหลาดของปู่คำตาก็เกิดขึ้นนะคะตอนระยะเวลานะคะสามพรรษานะคะปู่คำตาหรือว่านายคำตาทองสีเหลืองนะคะทุกคนนะคะก็ได้นะคะอะไรนะคะ ก็มีเรื่องอะไรผิดปกติอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะไม่มีเรื่องอะไรผิดปกติเกี่ยวกับปู่คำตาเกิดขึ้นเลยนะคะตอนที่เราบวชอยู่นั้นนะคะชาวบ้านจะเรียกเราว่านะคะอาจารย์นะคะทุกคนอาจารย์ท่านบวชด้วยสามภาษานะคะทุกคนปู่คำตาทองสีเหลืองบวชได้สามพรรษานะคะทุกคนนะคะ ก็สึกออกมานะคะทำมาหากินเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านวังทองนะคะ ทุกคนนะคะเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆนะคะ พอสึกออกมาแล้วนะคะ ก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับท่านอีกนะคะ ทุกคนนะคะ ที่มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ช่วงนั้นเป็นเดือนสิบเอ็ดนะคะ ปูคำตาทองสีเหลืองนะคะ หรือว่านายคำตาทองสีเหลืองนะคะ ช่วงนั้นเป็นเดือนนะคะสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งจกดงคำชะโนดนะคะสองร้อยเมตรนะคะ อยู่ระหว่างดงคำชะโนดสองร้อยเมตรนะคะในตอนนั้นเป็นเวลานะคะบ่ายสองโมงนะคะ เพื่อเข้าเที่ยงนะคะ เข้ายามเที่ยงนะคะ แล้วก็นะคะเข้าแล้วนะคะที่ทิศคำตานะคะ เรียกทิศนะคะ เพราะว่าบวชมาแล้วก็เอิ้นทิศนะคะ ปู่คำตาทองสีเหลืองหรือว่าทิศคำตาทองสีเหลืองนะคะ ก็หยุดอ่าหยุดพักเหนื่อยนะคะ โดยเดินไปที่เถียงนานะคะ ทุกคนเดินไปที่เถียงนานะคะ ทุกคนนะคะ เดินไปที่เถียงนาหรือ กระท่อมที่อยู่ทุ่งนานะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ที่ทำเป็นให้ที่นอนเฝ้าที่นานะคะ พอที่คำตาเดินเข้าไปนะคะ ใกล้กระท่อมหรือเถียงนานะคะ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ทุกคนอยู่ในกระท่อมนะคะกำลังนั่งกอดเข่าอยู่นะคะ หันหลังให้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็อยู่ในกระท่อมนะคะ แล้วก็นะคะ จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามานะคะ ทุกคนนะคะ นายคำตาทองสีเหลืองสังเกตสังเกตเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นมีอ่านะคะ ทุกคนมีอายุประมาณนะคะอ่ามีนะคะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า อายุนะคะ ทุกคนอายุผู้หญิงคนนั้น ยี่สิบห้า ปีนะคะ ซึ่งนายคำตานะคะก็เป็น ก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นนะคะมาก่อน พอนายคำตาทองสีเหลืองนะคะ เห็นผู้หญิงคนนั้นก็นึกย้อนไปเรื่องแปลกๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับนายคำตาทองสีเหลืองนะคะ ก็เกิดขึ้นกับความตนนะคะ แต่นายคำตาก็สังเกตความกลัวเข้าไว้นะคะ ไม่ให้ความกลัวเข้าไว้นะคะ ทุกคนก็เป็นคลิปนะคะ อ่าขอบคุณนะคะ